Now they can cut the hasp on the bolt, twisted the lock off. Right now, he's trying to come undone. The, the uh, pavement underneath him is breaking up. I know the people on the other side of the freeway have been hurt.
รถถังเป็นยานรบหุ้มเกราะที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการรบที่แนวหน้า ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความคล่องตัว การรุก และการป้องกัน อำนาจการยิงของมันมาจากปืนหลักขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่บนป้อมส่วนบนที่หมุนได้ และความสามารถในการเคลื่อนที่ของมันเป็นสิ่งที่คอยปกป้องชีวิตของพลขับ ซึ่งการที่คนคนหนึ่งจะสามารถขับรถถังได้นั้น ต้องผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี และต้องมีความรับผิดชอบสูง เนื่องจากเป็นยานพาหนะที่มีอานุภาพร้ายแรง สามารถทำลายสิ่งกีดขวางต่างๆ ให้พังพินาศราบเป็นหน้ากองได้ในชั่วพริบตา ย้อนกลับไปเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นที่เมืองซานดิเอโก สหรัฐอเมริกา เมื่อพลรถถังนายหนึ่งเกิดอาการคลุ้มคลั่ง ทำการขโมยรถถังแบบ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ออกจากคลังอาวุธ และขับรถถังไปทั่วถนนในเขตเมืองซานดิเอโก พุ่งชนและบดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางหน้า ชาวเมืองนับหมื่นตกอยู่ในอันตราย เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยในเขตซานดิเอโกตึงกำลังเพื่อระงับเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อะไรที่ทำให้ชายคนหนึ่งตัดสินใจขโมยรถถังและทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้าอย่างไร้เหตุผล รวมถึงความเป็นมาก่อนเหตุการณ์และแรงจูงใจในการก่อเหตุ กับเรื่องราวในวันนี้ เหตุการณ์ซานดิเอโก Tank Rampage ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ชอน ทิโมธี เนลสัน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เติบโตที่เขตแคมอน เมืองซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นบุตรชายคนที่สองของเดตตี้ เนลสัน และเฟส เนลสัน ชอน เข้าเรียนที่โรงเรียนประถมในพื้นที่ ก่อนจะเข้าเรียนระดับ high school ที่โรงเรียนเจมส์เมดิสัน ซึ่งเป็นนักเรียนระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ก่อนจะตัดสินใจลาออกจาก high school เนื่องจากผลการเรียนที่ย่ำแย่ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ชอนสมัครเป็นทหารในกองทัพสหรัฐ และได้ประจำการอยู่ที่เยอรมันตะวันตก เป็นหน่วยยานเกราะในฐานะพลขับรถถังในช่วงสงครามเย็น แต่อย่างไรก็ตาม หน้าที่ของชอนส่วนใหญ่เป็นการดูแลรักษารถถังที่ประจำการ อยู่ในเขตค่ายทหารและเคลื่อนย้ายรถถังเป็นบางครั้ง ไม่กี่ปีต่อมา ชอนถูกปลดประจำการในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนื่องจากปัญหาทางวินัย เช่น ไม่ฟังคำสั่งหัวหน้า ชอบทะเลาะวิวาท และติดแอลกอฮอล์ ถึงแม้เขาจะถูกบังคับให้ปลดประจำการ แต่ชอนก็ได้รับการปลดประจำการอย่างสมเกียรติ และกลับสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อชอนกลับถึงบ้านเกิดที่แคลมอน เขาเริ่มทำอาชีพรับซ่อมประปาในพื้นที่จนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ต่อมาได้แต่งงานกับซูซี่เฮลแมนในปีคริสตศักราช หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ พวกเขาตั้งใจจะสร้างครอบครัวของตนเอง โดยการซื้อบ้านจัดสรรในพื้นที่ก่อนที่ชอนจะต่อยอดธุรกิจของตนในเมืองซานดิเอโกช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ก่อนหน้านั้นมีเรื่องอื้อฉาวเกิดขึ้น เมื่อชอนได้ทะเลาะวิวาทกับหนึ่งในพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลชาร์ปเมโมเรียในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะการเสียชีวิตของแม่ของเขา ซึ่งทำให้ชอนไม่พอใจในการทำงานของทีมฉุกเฉินนำมาสู่การทะเลาะวิวาท และต่อมาชอนจะฟ้องโรงพยาบาลถึงสองครั้งในระยะเวลาสองปี ซึ่งต่อมาคดีจะถูกรวมเข้าด้วยกันและถูกยกฟ้องในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม พี่ชายของชอนกล่าวในภายหลังว่าชอนคิดว่าเขามีข้อตกลงดิบๆที่นั่น ซึ่งอาจหมายถึงเขารู้สึกโกรธที่โรงพยาบาลนั้นอย่างมาก นอกจากจะต้องสูญเสียแม่แล้ว ยังมีเรื่องทะเลาะวิวาท แต่ก่อนหน้าในชุมชนที่ชอนเนลสันได้อาศัยอยู่นั้น เขาเป็นที่รู้จักของทุกคนในพื้นที่ เนื่องด้วยพฤติกรรมที่ผิดปกติของเขา เพื่อนบ้านของชอนให้ข้อมูลภายหลังว่า ชอนมักใช้เวลาหลายชั่วโมงในเวลาตอนกลางคืน เพื่อตัดหญ้า ซึ่งส่งเสียงรบกวนคนในพื้นที่ในช่วงเวลานอน และมักขุดหาอะไรบางอย่างที่หลังบ้านของเขา ซึ่งขุดลึกถึง หกจุดหนึ่ง เมตร เมื่อเพื่อนบ้านถามถึงเหตุผลในการขุด ชอนอ้างว่าเขากำลังขุดหาทองคำและทรัพย์สินที่บ้านของชอนถูกปกคลุมไปด้วยเศษซากของเครื่องจักรและขยะจำนวนมาก ทำให้เพื่อนบ้านไม่สบายใจและมีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบมากกว่า เก้า ครั้งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ชอนพยายามที่จะเลิกดื่มซึ่งเรื้อรังมาเป็นเวลานาน เหตุผลที่ทำให้เขาพยายามเลิกเนื่องจากเขาคิดว่ามันเป็นต้นเหตุของปัญหาหลายอย่าง ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ซูซี่เฮลแมนภรรยาของเขาต้องเลิกลาจากกันไปตั้งแต่ช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงเขาจะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดี แต่สารพัดปัญหาถาโถมเข้ามาใส่ชอนอย่างต่อเนื่อง ในช่วงเดือนพฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ รถตู้และเครื่องมือประปาของชอนถูกขโมย ซึ่งเป็นเครื่องมือทำมาหากินของเขา ชอนได้ทำการแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ แต่คดีก็ไม่เคยคืบหน้า ในช่วงเวลานั้น ชอนต้องกู้เงินโดยการใช้บ้านของเขาค้ำประกัน เพื่อซื้ออุปกรณ์ประปาและรถตู้ ทำให้เขากลับมาทำรายได้หลักของเขาได้อีกครั้ง แต่ชอนดีใจได้ไม่นานในเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ธุรกิจรับเหมาซ่อมประปาของเขานั้นค่อยๆตกต่ำลง เนื่องด้วยการเข้ามาถึงของบริษัทรับเหมาซ่อมประปาเอกชนที่ทำงานได้เร็วกว่า เพราะมีพนักงานจำนวนมาก และราคาที่ถูกกว่าบริษัทของชอน ทำให้เกิดการเปรียบเทียบและส่งผลต่อรายได้ของเขาเป็นอย่างมาก สิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อชอนในด้านสภาพจิตใจของเขา ซึ่งในตอนนี้ย่ำแย่อย่างมาก หนึ่งในเพื่อนบ้านของชอนกล่าวว่า สังเกตเห็นชอนอยู่แต่ในบ้าน และเดินวนไปวนมาในบริเวณบ้านและสวนหลังบ้าน และจะออกมาเมื่อหิวเท่านั้น เพื่อนบ้านคนหนึ่งของชอนกล่าวว่า ชอนโทรมาบอกว่าเขากำลังคิดที่จะปิดชีวิต และในสุดสัปดาห์ถัดมา ชอนเข้ามาเยี่ยมที่บ้านของเพื่อนโดยอ้างว่าต้องการมาถามสารทุกข์สุขดิบ แต่ระหว่างการสนทนาเพื่อนของชอนต้องตกใจเมื่อเขาได้กล่าวถึงเหตุการณ์วางระเบิดที่โอคลาโฮมาเมื่อช่วงเดือนเมษายนของปีเดียวกัน ชอนกล่าวว่าเหตุการณ์ที่โอคลาโฮมาเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม โดยอ้างอิงอย่างชัดเจนถึงเหตุการณ์ที่โอคลาโฮมาและเล่าลำดับเหตุการณ์อย่างละเอียดและถูกต้อง ซึ่งในเวลานั้นเพื่อนของชอนคิดไว้แล้วว่าชอนก็คือผู้ก่อเหตุที่โอคลาโฮมา แต่อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าชอนคือผู้ก่อเหตุ เพราะในช่วงเดือนที่เกิดเหตุที่โอคลาโฮมา ชอนอยู่ที่บ้านที่ซานดิเอโกอย่างแน่นอนจากปากคำของเพื่อนบ้านของชอน ภายหลังเหตุการณ์มีการรายงานจากเจ้าหน้าที่โดยสรุปว่าชอนไม่มีความเกี่ยวข้องกับทั้งสองเหตุการณ์ แม้เขาจะอธิบายเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจน แต่เป็นไปได้ว่าเขาหาข้อมูลจากสื่อซึ่งหากชอนสนใจอย่างมาก ก็ไม่แปลกที่เขาจะอธิบายได้อย่างชัดเจน เจ้าหน้าที่จึงให้ความเห็นว่าชอนเพียงแค่หลงไหลในเหตุการณ์ก็เท่านั้น กลับมาที่ชอนมีอยู่ช่วงหนึ่ง คาดว่าเขาคงรู้สึกว่าตัวเองผิดปกติและพยายามหาทางออก ชอนตัดสินใจเข้าพบจิตแพทย์ในท้องถิ่น ถามถึงวิธีการจัดการอารมณ์ของตน และยังถามกับแพทย์ว่าเขาจะหาทางออกกับเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร จิตแพทย์ได้เพียงแนะนำตามแผนการรักษา ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งระหว่างการปรึกษา ชอนบอกกับจิตแพทย์ตรงๆว่า เขามีความคิดที่จะปิดชีวิตตัวเองหนีปัญหา ซึ่งจิตแพทย์ก็ไม่ได้แปลกใจกับคำตอบของชอน เพราะส่วนใหญ่คนไข้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตคล้ายๆกัน มักให้คำตอบทำนองนี้ แพทย์ให้คำแนะนำในเชิงบวกต่อชอน และแนะนำแผนการรักษาซึ่งมีค่าใช้จ่าย สิ่งนี้ทำให้ชอนรู้สึกไม่พอใจ แต่เขาก็ยอม แม้เงินของเขาเหลือน้อยเต็มที เพราะเหมือนจะเป็นทางเลือกเดียวที่ทำให้เขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ไม่กี่วันต่อมาบ้านของชอนก็ถูกตัดไฟและน้ำ เพราะชอนลืมที่จะจ่ายค่าสาธารณูปโภคเกินกำหนดโดยไม่ได้ตั้งใจหลายสัปดาห์ และมีจดหมายขับไล่ เนื่องจากเจ้าของอสังหามองว่าชอนไม่มีความสามารถในการผ่อนบ้านอีกต่อไป และในคืนของวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ชอนโทรศัพท์ติดต่อกับเจ้าหน้าที่อสังหา โดยบอกว่าเขาพร้อมที่จะออกจากบ้าน และคืนบ้านให้แก่เจ้าของอสังหา พร้อมค่าเสียหาย ภายในวันพรุ่งนี้ ชอนในช่วงค่ำคืนของวันที่ สิบหก เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเขียนจดหมายบางอย่าง ซึ่งจะเป็นจดหมายสำคัญและกุญแจไขคดี ภายหลังเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก ยี่สิบ ชั่วโมงต่อมา ชอนเนลสันตื่นมาในช่วงสายของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่เมืองซานดิเอโก เขาได้ทิ้งจดหมายไว้ภายในบ้าน ซึ่งชอนเลือกจุดที่คนสามารถเห็นได้ทันที เมื่อเข้ามาภายในบ้าน ก่อนที่เขาจะอาบน้ำแต่งตัวและหยิบกระเป๋าสะพายหลัง เดินออกจากบ้าน ชอนเลือกเดินทางโดยรถขนส่งสาธารณะเพื่อไปยังดาวน์ทาวน์ของซานดิเอโกเพื่อซื้อเสบียงและทานอาหารที่ห้างแถวนั้นก่อนจะนั่งรถสาธารณะกลับมาที่บ้านในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน เมื่อเวลาพลบค่ำประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีชอนขับรถตู้ของเขาออกไปโดยมีจุดหมายปลายทางคือ California Army National Guard ซึ่งเป็นค่ายทหารสำหรับฝึกกำลังพลและคลังอาวุธยุทโธปกรณ์บนถนนเมซาคอเล็กบูลวาร์ดในย่านเคิร์นนี่เมซาของซานดิเอโก ชอนได้ดักรอในช่วงที่พนักงานส่วนใหญ่ของค่ายเดินทางกลับบ้านซึ่งในช่วงเย็นพนักงานที่คลังอาวุธจะทำการปิดประตูลานจอดยานพาหนะส่วนตัวแต่เนื่องจากในวันนั้นมีพนักงานกลุ่มหนึ่งออกจากคลังล่าช้ากว่าปกติทำให้กำหนดการปิดประตูล่าช้า ชอนใช้โอกาสที่พนักงานเฝ้าประตูออกไปทำธุระส่วนตัวได้ทำการขับรถของเขาเข้าไปที่ลานจอดยานพาหนะ เขาจอดรถและรีบวิ่งตรงไปยังลานจอดรถถังพร้อมกับกระเป๋าสะพายหลังที่เต็มไปด้วยเสบียง ชอนขึ้นไปบนรถถังแบบ เอ็ม หกสิบ เอ สาม แพตตอนขนาด ห้าสิบเจ็ด ตันที่อยู่บนลานจอดหลายสิบคันภายในค่ายชอนด้วยความที่เป็นอดีตพลขับรถถังจึงรู้วิธีที่ไม่ต้องใช้กุญแจสตาร์ท เขาตรวจเช็คปริมาณน้ำมันและพบว่าคันที่เขาอยู่นั้นมีน้ำมันเหลือเพียงเล็กน้อยชอนออกจากรถถังคันนั้นและบุกเข้าไปคันที่สองซึ่งมีน้ำมันเหลือเฟือแต่ปรากฏว่าคันนี้ไม่สามารถใช้งานได้ ชอนจึงตรงไปยังรถถังคันที่สาม ขณะที่เขาหย่อนตัวลงไปในรถถังคันที่สามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็สังเกตเห็นเขาในที่สุดซึ่งวิ่งเข้ามาใกล้กับรถถังที่ชอนกำลังอยู่เจ้าหน้าที่ตะโกนว่า คุณกำลังทำอะไรลงมาเดี๋ยวนี้ชอนเมื่อได้ยินเขาตัดสินใจสตาร์ทรถถังและขับออกไปทันทีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพยายามที่จะหยุดเขาแต่รถถังของชอนสามารถขับได้ความเร็วสูงสุดถึง สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับออกจาก California Army National Guard เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจึงรีบไปที่โทรศัพท์และแจ้งเหตุมีคนขโมยรถถังออกจากค่ายและโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองซานดิเอโกโดยกล่าวว่ามีคนขโมยรถถังและขับออกไปอาจขับไปที่ไหนก็ได้และอาจมีคนได้รับอันตรายอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบอย่างเร่งด่วนของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทำให้ทราบว่ากระสุนรถถังที่ถูกเก็บแยกไว้ในอีกอาคารหนึ่งไม่ได้หายไปด้วยซึ่งนั่นมั่นใจได้ว่าชอนไม่สามารถบรรจุกระสุนหรือใช้อาวุธใดของรถถังได้ถึงอย่างนั้นรถถังของเขาก็ยังคงอันตรายและต้องได้รับการจัดการอย่างเร่งด่วน ชอนขับรถถังของเขาไปตามถนนในเขตที่อยู่อาศัยในย่านแคลมอน ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าและได้สุ่มทำลายรถยนต์และบ้านแถวนั้นประชาชนย่านเขตแคมอนต่างแตกตื่นตกใจและวิ่งหนีเอาชีวิตรอดจากรถถังของชอน และต่อมาจะมีการโทรแจ้งโดยคนในพื้นที่ถึงเหตุการณ์รถถังอาละวาด เจ้าหน้าที่ได้รายงานต่อไปยังหน่วยงานตำรวจซานดิเอโก ซึ่งบางส่วนเป็นหน่วยงานทหารของซานดิเอโก แผนกในอำเภอซานดิเอโกเคาน์ตี้ และตำรวจทางหลวงแคลิฟอร์เนีย ระดมกำลังเพื่อระงับเหตุการณ์อย่างระมัดระวัง เนื่องจากรถถังชนิดที่ใช้ก่อเหตุเป็นรถถังที่มีความเร็วสูงสุดถึง สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงวางแผนระงับเหตุเฉพาะหน้า โดยการระดมรถตำรวจหลายคัน สกัดให้รถถังของชอนออกไปจากเขตที่อยู่อาศัยให้ได้ เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทำให้การไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุล่าช้าเมื่อเทียบกับการไล่ล่าของตำรวจที่ผู้ก่อเหตุใช้รถยนต์ รถถังหนัก ห้าสิบเจ็ด ตัน ไถผ่านป้ายบอกทาง สัญญาณไฟจราจร เสาไฟฟ้า และหัวจ่ายน้ำดับเพลิงได้อย่างง่ายดาย และบดขยี้รถยนต์ที่จอดอยู่ประมาณ สี่สิบ คัน รวมทั้งรถบ้าน ในเวลานั้นความเสียหายของเสาไฟฟ้าทำให้ไฟฟ้าดับในเขตซานดิเอโกอย่างน้อย ห้าพันหนึ่งร้อย ครัวเรือน ตั้งแต่ที่ชอนออกจาก California Army National Guard เขาเดินทางไปตามถนนในละแวกแคลมอน ก่อนถูกเจ้าหน้าที่สกัดให้ต้องขับออกไปทางทิศตะวันตก สู่ถนนคอนวอย และถนนบันบลัว ขณะอยู่บนถนนคอนวอย ชอนได้พยายามชนสะพานคนข้าม โดยพุ่งชนอย่างเต็มกำลังแต่ไม่สำเร็จ หลังจากการชนไม่กี่ครั้ง และเขาก็ตัดสินใจเดินทางต่อ และเลือกใช้สะพานยกระดับขึ้นไปบนทางด่วนสเตทรูทที่ หนึ่งหกสาม ก่อนมุ่งหน้าไปทางใต้ ส่งผลให้ทางด่วนถูกปิดโดยเจ้าหน้าที่ระงับเหตุ ส่งผลให้เกิดรถติดอย่างหนัก หลายพันคนติดค้างอยู่บนถนนทางด่วน ซึ่งเจ้าหน้าที่ระงับเหตุ มองว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด และจะสามารถปฏิบัติการได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากบนถนนทางด่วนหมายเลข หนึ่งหกสาม มีความกว้างเป็นพิเศษ เพราะอยู่ในช่วงชานเมืองซานดิเอโก ระหว่างขาเข้าและขาออก ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพียง ยี่สิบ นาที หลังจากที่ชอนขโมยรถถังออกจาก California Army National Guard และต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังปิดทางด่วนในช่วงเส้นทางระลึกถึงเจ้าหน้าที่ดีน อี บิตตี้ ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของตัวเมืองซานดิเอโก ชอนเมื่อเห็นอย่างนั้นก็พยายามขับรถถังเพื่อที่จะข้ามเข้าไปอีกเลนหนึ่ง ทำให้รถถังของชอนติดอยู่บนแท่งคอนกรีต หลังจากที่รถถังหยุดเคลื่อนที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสี่นายก็ตัดสินใจปีนขึ้นไปบนรถถัง เจ้าหน้าที่พอลแพตตัน เจ้าหน้าที่ตำรวจซานดิเอโก ซึ่งเป็นจ่าสิบเอกในขณะนั้น สังกัดนาวิกโยธินสำรอง ได้เปิดประตูโดยการใช้สลักเกี่ยว เจ้าหน้าที่พอลและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ สั่งให้ชอนยอมจำนน และดับรถถังทันที เจ้าหน้าที่พอลตะโกนเข้าไปหลายครั้ง และมั่นใจว่าชอนต้องได้ยินอย่างแน่นอน แต่ชอนไม่สนใจและไม่ได้ตอบโต้แต่อย่างใด ต่อมาชอนได้ทำการหยุดรถอย่างกระทันหัน และดูมีทีท่าจะยอมมอบตัว ในวินาทีนั้นริชาร์ดเจ้าหน้าที่อีกคนพยายามที่จะปีนเข้าไปในตัวรถถังเพื่อเข้าไปจับกุมแต่ในขณะนั้นชอนก็ทำการเร่งเครื่องรถถังอีกครั้งและเริ่มโยกรถถังไปมาเพื่อพยายามที่จะหลุดออกจากแท่งคอนกรีตตรงนั้นซึ่งดูเหมือนเขาจะไม่ยอมจำนนโดยง่ายเจ้าหน้าที่ริชาร์ดที่เกาะอยู่บนส่วนบนของรถถังประเมินสถานการณ์เห็นว่าเจ้าหน้าที่คนอื่นๆที่ปิดล้อมรถถังอยู่ในตอนนี้จะเป็นอันตรายตัดสินใจโน้มตัวเข้าไปในรถถังและยิงเข้าไปในรถถังหนึ่งนัดและรถถังก็หยุดชะงัก เจ้าหน้าที่ริชาร์ดได้วิทยุขอหน่วยแพทย์และรถพยาบาลโดยด่วน ชอนถูกกระสุนยิงเข้าที่ลำคอได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ระบุว่าวินาทีนั้นเขาต้องการเพียงให้ชอนหยุดความคลั่งของเขาลงเนื่องจากจะเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่และเขายังยิงถูกจุดสำคัญของชอนโดยไม่ได้ตั้งใจ เนื่องจากรถถังนั้นโยกไปโยกมาทำให้การเล็งปืนนั้นยากหลายเท่าหน่วยแพทย์ได้นำร่างของชอนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาลชาร์ปเมโมเรีย และในเวลาต่อมาชอนจะเสียชีวิตเนื่องจากการเสียเลือดเป็นจำนวนมากจากการถูกยิง มีการรายงานข่าวเหตุการณ์รถถังอาละวาดไปทั่วสหรัฐอเมริกาในช่วงค่ำของวันเดียวกัน ถึงแม้เหตุการณ์นี้จะสร้างความเสียหายเป็นจำนวนมากในระยะเวลาเพียง ยี่สิบสาม นาที ตั้งแต่ที่ชอนได้ขโมยรถถังจาก California Army National Guard แต่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้บริสุทธิ์ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแม้แต่รายเดียว ชอน ทิโมธี เนลสัน ผู้ก่อเหตุเป็นผู้เสียชีวิตเพียงคนเดียวของเหตุการณ์นี้ หลังเหตุการณ์ มีการตั้งคำถามถึงความจำเป็นที่เจ้าหน้าที่ต้องยิงชอน ร้อยตำรวจเอกทอม ฮอลล์กล่าวว่าหากชอนสามารถบังคับรถถังให้หลุดออกจากคอนกรีตได้นั้นจะส่งผลอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ที่ระงับเหตุและประชาชนที่สัญจรไปมาอาจได้รับอันตรายเช่นกันซึ่งในช่วงเวลานั้นมียานพาหนะที่แล่นผ่านไปได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า คันในขณะนั้น หนึ่งในลูกพี่ลูกน้องของชอนให้ความเห็นที่น่าสนใจระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความชอบธรรมในการยิงชอนเนื่องจากไม่มีเหตุผลที่ต้องเชื่อใจคนที่คลั่งอาละวาดเพราะอาจทำสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ตลอดเวลาและควรที่จะยุติเหตุการณ์ให้เร็วที่สุดเพื่อลดโอกาสที่จะเกิดความเสียหายมากขึ้น ในระหว่างนั้นมีการตั้งประเด็นถึงความเป็นไปได้ในการใช้แก๊สน้ำตาเพื่อระงับเหตุเจ้าหน้าที่ทอมฮอลล์แย้งว่าหากใช้การกระทำที่ไม่ทำให้ถึงเสียชีวิตเช่นแก๊สน้ำตา สิ่งนี้อาจหยุดชอนได้แต่ไม่ใช่รถถังเพราะเจ้าหน้าที่จะไม่สามารถเข้าไปในรถถังได้ทันทีโดยที่มีแก๊สน้ำตาอยู่ ซึ่งหลังเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ได้ระบุว่าในระหว่างเหตุการณ์เจ้าหน้าที่กำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะขอความช่วยเหลือจากนาวิกโยธินที่ค่ายเพนเดลตันให้ส่งเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ Bell เอ เอช วัน Cobra เนื่องจากกองกำลังตำรวจขาดวิธีการยับยั้งรถถังแต่สุดท้ายแผนนี้ก็ถูกยกเลิกเนื่องจากเจ้าหน้าที่สามารถระงับเหตุได้สำเร็จ ความปลอดภัยของคลังแสง มีการตั้งข้อสังเกตถึงความปลอดภัยของคลังแสงที่ California Army National Guard เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่คลังอาวุธในระหว่างที่ชอนเข้าไปขโมยรถถัง ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงการรักษาความปลอดภัยที่ผิดพลาดอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการโจมตีในโอคลาโฮมาซิตี้เมื่อเดือนก่อน ซึ่งควรจะต้องมีความปลอดภัยในการรักษาอาวุธที่สำคัญเป็นพิเศษ ซึ่งอาจเป็นเป้าหมายของการก่อเหตุได้ทุกเมื่อ ต่อมามีการเข้าไปตรวจสอบภายในค่าย และพบว่านอกจากประตูทางเข้าลานจอดที่เปิดไว้โดยไม่ได้ระวังแล้ว รั้วลวดหนามรอบบริเวณค่ายยังเสียหายในบางจุดอีกด้วย ผู้อยู่อาศัยใกล้เคียงกับคลังอาวุธ กล่าวว่า ถึงแม้ประตูจะถูกล็อก แต่ชอนก็ยังสามารถที่จะปีนรั้วในส่วนที่ลวดหนามเสียหายได้ เจ้าหน้าที่คลังอาวุธได้กล่าวถึงประเด็นนี้ว่ามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับกุญแจรถถัง และรถถังยังถูกเก็บให้ห่างจากรั้วเพื่อให้เข้าถึงยาก ซึ่งมีเพียงคนที่มีความรู้ที่ถูกต้องเท่านั้น ที่จะสามารถใช้งานหรือแม้กระทั่งสตาร์ทรถถังได้ และไม่มีทางที่จะคาดการณ์ได้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม California Army National Guard ก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำการปรับปรุงรักษาความปลอดภัยของคลังอาวุธให้ดีขึ้น และจะสร้างมาตรฐานใหม่เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีกครั้ง หลังเหตุการณ์ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ มีการประเมินความเสียหายเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ หรือเท่ากับ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ในค่าเงินปัจจุบัน หลังผ่านไปหลายปี เหตุการณ์นี้ก็ได้มีอิทธิพลต่อสื่อ เช่นภาพยนตร์เรื่อง Cul-de-sac A Suburban War Story เป็นภาพยนตร์สารคดีที่สร้างจากเหตุการณ์ดังกล่าว และเหตุการณ์นี้ยังถูกล้อเลียนโดย The Simpsons ในซีซั่นที่ สิบเอ็ด ตอน Brother Little Helper ซึ่งได้รับอิทธิพลจากเหตุการณ์ของชอนในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เช่นกัน เรื่องราวในวันนี้ที่ทาง WatchCat Studio ได้นำเสนอนั้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาหรือ Case Study เท่านั้น เราไม่สนับสนุนให้เกิดความรุนแรงทุกรูปแบบ ช่อง WatchCat Studio นำข้อมูลจากหลายๆแหล่งในอินเทอร์เน็ต หากข้อมูลมีความผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบ อย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง WatchCat Studio สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ